กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ไปพลางก่อน ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม บริษัท นวลอนันต์ จินเจอร์ฟู๊ด จำกัด ตำบลน้ำซำ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ขิงแปรรูป กระบวนการที่ต้องการปรับปรุงคือขั้นตอนการทอดขิง เทคโนโลยีที่นำมาใช้คือเครื่องทอดสุญญากาศ แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ การออกแบบและพัฒนาเครื่องทอดขิงแบบสุญญากาศ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนา เครื่องทอดขิงแบบสุญญากาศ 1 เครื่อง สามารถเพิ่มผลิตภาพการผลิตในขั้นตอนการทอดขิงได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 การออกแบบเครื่องทอดขิงแบบสุญญากาศ ระบบการทำงานของเครื่องทอดสุญญากาศที่ออกแบบไว้ สามารถช่วยปรับปรุงการทำงานของบริษัทนวลอนันต์ จินเจอร์ฟู๊ด จำกัด สำหรับกิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป มีดังนี้ 1. ลักษณะของเครื่องทอดจะแยกออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ ชุดควบคุม ชุดทอดขิง และถังเก็บน้ำมัน 2. ชุดควบคุมจะใช้สำหรับตั้งค่าของเงื่อนไขในการทอดขิงในแต่ละรอบ 3. มีปั๊มควบคุมระบบอากาศภายในห้องถังทอดเพื่อลดอากาศภายใน ซึ่งจะส่งผลให้ช่วยทำให้ควบคุมอุณหภูมิในการทอดขิงได้ 4. มีระบบส่งน้ำมันระหว่างชุดทอดขิงกับถังเก็บน้ำมัน
ผลการนำเทคโนโลยีการผลิตไปประยุกต์ใช้ การทอดขิง 1 รอบ ก่อนปรับปรุงใช้เวลา 1 ชั่วโมง
หลังปรับปรุงเวลาเหลือประมาณ 40 นาที ค่าแรงก่อนปรับปรุง 45 บาทต่อรอบ หลังปรับปรุง 29 บาท 50 สตางค์ต่อรอบ
ผลต่างค่าแรงต่อรอบเป็นเงิน 15 บาท 50 สตางค์ การผลิตโดยประมาณต่อปี ก่อนปรับปรุง 250 วัน วันละ 8 รอบ คิดเป็น 2,000 รอบ หลังการปรับปรุงคงเหลือ 800 รอบ มูลค่าจากการลดค่าแรงต่อปี หลังปรับปรุงเป็นเงิน 31,000 บาท เวลาของกระบวนการแปรรูปขิงโดยรวมก่อนปรับปรุงใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง หลังปรับปรุงใช้เวลา 1.65 ชั่วโมง มูลค่าจากการเพิ่มผลิตภาพต่อปี 2,250,000 บาท มูลค่ารวมจากการพัฒนาต่อปีเป็นเงิน 2,281,000 บาท ผลกระทบที่เกิดจากการพัฒนาหม้อทอดสุญญากาศสามารถลดเวลาการทำงานของกระบวนการทอดขิงได้ร้อยละ 35 คิดเป็นการลดต้นทุนแรงงานได้ประมาณ 31,000 บาทต่อปี การเพิ่มผลิตภาพของกระบวนการทอดขิงที่มีอัตราการผลิตก่อนปรับปรุง 40 กิโลกรัมต่อวัน เพิ่มขึ้นเป็น 60 กิโลกรัมต่อวัน คิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละ 50 มูลค่าของขิงทอดที่นำไปใช้ในกระบวนการแปรรูปขิงที่สามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 2,250,000 บาทต่อปี มูลค่ารวมจากการพัฒนา 2,281,000 บาทต่อปี